ก็ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ถ้า จำได้ก็คือที่นี่เป็นโลกมนุษย์ ไม่ใช่เมืองสวรรค์เพราะนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ perfect มันไม่เป็นไปตามใจคาดหวัง ให้จดจำไว้ว่านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญโดยที่เราปฏิเสธไม่ได้ มันเป็นเครื่องมือให้ ได้แสดงศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ว่าเราจะอยู่ร่วมกันยังไง แล้วก็หาทางออกร่วมกันยังไง วันนี้ในนามของ ชอกช้ำปุระ นะพวกเราคือเมืองชอกช้ำปุระ ก็จะมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็อดีตแล้วก็ทบทวนความคิด แต่จงอย่าลืมว่าเราเป็นชาวมนุษย์มีชาวสวรรค์ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พอใจต้องหาทางออกให้ได้ มันเป็นสิ่งที่เรา ต้องเผชิญแล้วเราก็ปฏิเสธมันไม่ได้ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องยอมรับแต่เราควรจะหาทางออกร่วมกันที่งดงามแล้วก็สันติวิธี จะเป็นสิ่งที่ ทำให้ ชุมชนคนที่มาอยู่ใกล้เคียง จะได้มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ได้มากยิ่งขึ้น
ครับเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจาก ความรู้สึกของเราจะออกมาบทเพลงมาทางบทเพลงนะครับเป็นคนที่อายุมากแล้วที่คิดได้แต่บางทีมันก็พลังไม่พอต้องอาศัยพวกท่านนี่แหละครับมารวมกัน นะครับเชิญนะครับ
สมเด็จพระ พุทธเลิศลา สมเด็จพระ พุทธเลิศลา ผู้ราชา ภาษาศิลป์ สืบหน่อเนื้อสีอมรินทร์ต้นแผ่นดิน จากรีวงศ์ อนุสาวรีย์ศรีสง่า ที่อัมพวา ยังอยู่คง ถิ่นประสูติของพระองค์ พระผู้ทรง เอก วี
ทรงเป็นเลิศ ด้านภาษา ทรงปัญญา ด้านดนตรี บทละครกลอนกวี ล้วนเป็นที่ ทรงโปรดปราน ทางธรรมะ ศาสนา ทรงศึกษา จนแตกฉาน เมืองร่มเย็น มาช้านานจนเรียกขานสุวรรณภูมิ
มีเรือกสวนและไรนา งามสุดตา เขียวชะอุ่ม ปูปูปลา มีชุกชุมตลอดลม ลำแม่กลอง ยามเย็นยำเพ สุริศรี เสียงดนตรีมีประลองวงปีพาทระนาดของดังกึกก้อง ท้องนาที
ช่างสมบูรณ์พูนสุขเหลือต่างเอื้อเฟื้อดุจน้องพี่ ไม่แบ่งฝ่ายไม่แบ่งสี ใครมั่งมี ช่วยแบ่งปัน ไม่คดโกงไม่แก่งแย่งไม่รุนแรงไม่แข่งขัน ไม่อิจฉา ตาร้อนกัน สมานฉันท์มีมานาน
ต่างยึดหลัก ศาสนา มีศรัทธาเป็นพื้นฐานรวมสร้างวัด ไว้เป็นฐานเพื่อลูกหลานได้ทำบุญ เข้าพรรษา หน้าน้ำลา สองฝั่งขวาน้ำหนองขุ่นธรรมชาติมีพระคุณช่วยค้ำจุนนำปุ๋ยมา
แผ่นดินนี้ ดีเหลือหลายมีผลไม้ รสโอชา ใครได้ลองต้องเรียกหา ชื่ออัมพวา ขจรไกล และเกษตรเขตบางช้างทรงขวัง นำถวาย ทรงโปรดปรานประทานให้ เมืองผลไม้ต้องแม่กลอง
ทุกวันนี้ ที่โลกหมุน นายทุนคอยจับจ้อง หวังจะได้เข้ายึดครองเป็นเจ้าของแม่ของเรา เปลี่ยนเรือกสวนเป็นโรงงานเปลี่ยนชาวบ้านลูกจ้างเขานำเงินตรา มามอมเมา เห็นพวกเราเคล้าเหลือเกิน
ทำทุกอย่างหวังกำไร ใครฉิบหายเขามองเมินผมคู่ของจนตื่นเขินเพื่อหาเงินจากโรงงาน ควานซื้อที่ มีอีกไหม ฉันจะให้ ไรละล้าน ใครไม่ขายไล่ละรานจนชาวบ้านสุดจะทน
ปล่อยน้ำเน่า ลงลำคลองคนไม่กลองคนมองมนสวนผลไม้ตายเกลื่อนกล ความยากจนเข้ามาเยือน สวนมะพร้าวเริ่มปล่อยรก ราคาตกปล่อยหล่นเกลื่อนวังลิ้นจี่มีเป็นเพื่อนช่างลางเลือนไม่เห็นทาง
บ้านเมืองนี้ที่บอบช้ำเพราะใครทำฉันขอถามบูชาเงิน จนเกินงามคนรับกรรม ลูกหลานเรา หยุดกระหายคลายความโลภยิ่งละโมบยิ่งโง่เขลา ถ้าทุกคน แย่งกันเอา บ้านเมืองเรา พึ่งพาใคร
เมื่อแม่กลองเออ เมื่อแม่กลองเคยร่มเย็นไม่เคยเห็นพิบัติภัยสันติสุขทุกสมัยอยู่กันได้ไม่อาทร พอเสียทีนายทุนจาง เออ พอเสียทีนายทุนจา ขอวันตา ลาก่อนวอนอย่ามาสร้างความเดือดร้อนฉันขอนอนตาหลับตาย เออเออเออ เออเออ